ฟิลิปปินส์ทำแสบนะครับเขี่ยจีนทิ้งยกเลิกข้อเสนอการลงทุนด้านรถไฟนะครับโดดเข้าหาอเมริกาทำทะเลจีนใต้แถบนี้เนี่ยระอุเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับการชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสามเส้านะครับอเมริกาทางด้านจีนและก็ทางฟิลิปปินส์ครับหากพูดถึงฟิลิปปินส์นะครับหลายคนก็จะมีภาพจำว่าอยู่ในแถบใกล้บ้านเราแถบเอเชียนะครับแล้วก็ไม่ห่างไกลจากจีนครับมีความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งแค้นกับทางจีนพอสมควรนะครับการจีนเนี่ยมาลงทุนในฟิลิปปินส์ค่อนข้างเยอะรวมถึงไม่ค่อยพลาดด้านเรื่องของน่านน้ำทะเลจีนใต้ด้วยครับแต่ปัจจัยหนึ่งที่คนหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับนั่นคือฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทะเลมากๆเลยนะฮะหากเลื่อนกันไปทางขวามือแล้วเนี่ยจะเห็นภาพว่าสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็มีกองทัพเนี่ยขยายไปทั่วโลกนะครับรวมถึงบนเกาะต่างๆด้วยเช่นตรงนี้ครับก็คือตรงฮาวายนั่นเองครับแล้วก็ไม่พอนะครับในเกาะที่บริเวณใกล้เอเชียบ้านเราเนี่ยก็มีเกาะกวมครับอยู่แถวตรงนี้นะครับลองซูมเข้าไปครับนี่เกาะกวมเล็กๆตรงนี้ครับเป็นกองทัพของอเมริกาครับในอดีตเนี่ยคู่อริอเมริกาเนี่ยมีการขู่หึ่มๆนะครับว่าจะยิงเกาะกวมนี้ให้หายจ่อยไปและหากดูจริงๆเนี่ยสิ่งถัดออกมาจากเกาะกวมเนี่ยก็คือตรงฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับเป็นหมู่เกาะขนาดใหญ่และเป็นภูมิศาสตร์สำคัญของแถบเอเชียเลยอย่างที่คนรู้ครับว่าจีนเองเนี่ยมีจุดอ่อนนะครับด้านหน้าน้ำในฝั่งนี้เกิดสงครามเกิดรบกันทีไรก็โดนปิดล้อมฝั่งนี้แพ้ตลอดกาลพวกเขาได้ทำการสร้างกองทัพในแถบนี้เช่นเดียวกันนะครับมีหมู่เกาะสแปตลีหมู่เกาะพาราเซลมีการถมดินทำเกาะเรียกว่าสร้างข้อพิพาทในทั่วหน้าน้ำตรงนี้เลยแต่ถ้าหากมองจุดนี้จะเห็นว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆนะครับของทั้งสองมหาอำนาจยิ่งช่วงที่แบบสองมหาอำนาจเนี่ยขัดแย้งกันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยฟิลิปปินส์ก็แบบมียาหอมเข้ามาจากสองฝั่งครับจีนเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของการทำธุรกิจทำการค้าขายการลงทุนในภูมิภาคเอเชียตรงนี้อยู่แล้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะจีนเองก็มีการลงทุนในฟิลิปปินส์แล้วก็ค้าขายกันค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกว่าเข้ามาจีบเข้ามาทำธุรกิจการค้าด้วยอย่างแน่นแฟ้นครับโดยเฉพาะโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่น BRI Belt Initiative นะทางรถไฟแล้วก็ทางเรือก็ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนก็ถามว่าเป็นยาหอมหรือว่ายาพิษกันแน่ครับซึ่งสมัยของผู้นำคนเก่านะครับคุณดูเตอร์เต้นี่นะจีนก็มีการทำ MOU กันเยอะนะครับเพราะเรื่องกันหลายด้านเช่นโครงการคมนาคมการศึกษาธุรกิจบริการนะครับแล้วก็เรื่องของจะนำข้าวมะพร้าวของฟิลิปปินส์เข้าสู่ประเทศอีกด้วยโปรเจกต์ใหญ่ๆก็ได้แก่เรื่องของการขุดเจาะนะครับแก๊สธรรมชาติร่วมกับจีนปกติแก๊สธรรมชาติอยู่ในแถวน่านน้ำต่างๆนานาถูกไหมและจีนเนี่ยก็มีเทคโนโลยีค่อนข้างดีด้วยครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่หวานหอมมากๆนะครับสำหรับสองชาตินะครับยิ่งช่วงเกิดโควิดนี่นะทางจีนเนี่ยทำการบริจาควัคซีนโควิดได้ถึง 500,000 โดสกับทางฟิลิปปินส์เลยนะครับทำให้ในช่วงเวลาหนึ่งนี่นะครับข้อพิพาทตรงแถบน่านน้ำทะเลจีนใต้นะก็ไม่ได้ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แหมยาหอมจีนเขาแรงนะฮะแต่นั่นเลยครับหลังๆมาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพอสมควรเลยถ้าเรื่องของการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วก็ผู้นำคนใหม่เองก็ตามครับและถ้าไปมองเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และก็สหรัฐอเมริกานะครับต้องบอกว่าใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเพราะอเมริกาเนี่ยเคยเป็นอดีตมหาอำนาจอาณานิคมของทางฟิลิปปินส์ครับตั้งแต่ปี 2441 แล้วนะครับอีกทั้งมีการลงนามสัญญาป้องกันร่วมกันด้วยนะครับเกี่ยวกับการทหารเกี่ยวกับความมั่นคงครับตัว MDT ฮะแต่ได้เห็นความร่วมมือกันด้านการซ้อมรบทางทหารค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของด้านน่านน้ำเรื่องของการต่อต้านผู้ก่อการร้ายและมีฐานทัพอเมริกาตั้งอยู่ที่นี่ด้วยครับหรือพูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้นะครับทางด้านการลงทุนด้านการทำธุรกิจการค้าเนี่ยก็มีความอ่อนโอนไปทางจีนนะครับแต่การทหารเนี่ยก็มีความปึกกับทางสหรัฐอเมริกาพอสมควรครับก็เรียกฟิลิปปินส์เนี่ยเล่นเกมการบริหารอำนาจของทั้งสองฝั่งอย่างลงตัวนะครับเรียกว่าได้ทั้งคู่เหมือนกับอินเดียแล้วครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยอะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับยิ่งเป็นช่วงที่ภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยต่างขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยทางฟิลิปปินส์ได้ทำการยกเลิกข้อเสนอรถไฟจากจีนนะครับแล้วก็มีการแสวงหานักลงทุนผู้ให้ทุนรายอื่นครับก็เรียกว่าเป็นการเขี่ยจีนทิ้งเลยนะครับทั้งที่จีนเนี่ยก็เคยเป็นคนที่ให้เงินมาก่อนหน้านี้นะตกลงเนี่ยก็เรียกว่าไม่ทำการกู้เงินจากจีนแล้วนะครับไม่ทำโครงการรถไฟทั้ง3โครงการที่มีมูลค่ามากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ครับในฝั่งของฟิลิปปินส์เขาก็มองว่าจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้จริงใจในการจะทำโครงการอันนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำการบอกปัดและไปหาพันธมิตรรายอื่นแทนนั่นเองก็คือก่อนหน้านี้ในสมัยของดูเตอร์เต้นี่นะครับจีนก็ได้ให้คำมั่นว่าจะทำโครงการนั่นแหละนะฮะแต่ว่าพอเวลามันเปลี่ยนแปลงไปผู้นำเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ดูเหมือนจะยึกยึกยักยักครับซึ่งช่วงนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Build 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 ของคุณดูเตอร์เต้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับทางฝั่งของจีนพอสมควรเลยแต่ว่าพอมีผู้นำคนใหม่คุณมาร์กอสจูเนียร์นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยก็ได้ไปทำการใกล้ชิดสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันก็มีการเรียกร้องนะครับพฤติกรรมอันก้าวร้าวที่มากขึ้นของจีนในน่านน้ำแถบนี้อีกด้วยก็เรียกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นการพังทลายความสัมพันธ์จากฝั่งของจีนนั่นเองครับและรายงานล่าสุดเนี่ยด้านความมั่นคงด้านกองทัพนี่นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยได้อนุญาตให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าถึงฐานทัพทหารอีก4แห่งครับและมี1อันที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่หันหน้าไปทางไต้หวันอีกด้วยฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยครับความสัมพันธ์จีนไต้หวันอเมริกาเนี่ยก็มีการคุกรุ่นประดังประเดอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่คุณแนนซี่เพโลซีไปเยือนไต้หวันจีนเองก็หึ่มขึ้นนะครับมีการส่งกองเรือมาบริเวณปิดล้อมด้านนี้ด้วยและเป็นขณะเดียวกันนะครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเปิดโอกาสให้อเมริกามาตั้งฐานทัพทางเรือเพิ่มในฝั่งนี้มากขึ้นครับและไม่พอนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยสหรัฐอเมริกากับฟิลิปปินส์นะครับได้ทำการร่วมลาดตระเวนกันอีกครั้งที่ทะเลจีนใต้ตรงนี้ครับแล้วก็มีการเข้าข้างสหรัฐในข้อพิพาทต่างๆกับทางจีนอีกด้วยครับก็เรียกว่าไวสุดลิ่มที่ประตูก็ว่าได้นะครับอเมริกาก็เข้าข้างฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็เข้าข้างสหรัฐอเมริกาในแถบน่านน้ำตรงนี้มองว่าจีนเนี่ยก็ก้าวร้าวนะครับอีกทั้งนะครับในศาลระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะข้อพิพาทกันในฝั่งของน่านน้ำทะเลจีนใต้นี่นะทางฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็ทำการชนะคดีอีกด้วยครับก็นั่นแหละครับข้อพิพาทตรงหมู่เกาะเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายนะครับทั้งจีนเองทั้งไต้หวันทั้งเวียดนามก็ต่างเคลมตรงนี้รวมถึงฟิลิปปินส์ด้วยนะครับยิ่งตัวหมู่เกาะสแปรตลีย์นี่นะฮะก็มีทั้งเวเนเซีย บรูไนก็เอาด้วยครับซึ่งชัดเจนนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยออกตัวแรงมากๆนะครับและแน่นอนว่าจีนเองก็คงจะไม่ที่พอใจนะฮะแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับเพราะว่าคุณโจไบเดนเนี่ยถือว่าออกปากเองเลยว่าอเมริกานะครับจะทำการปกป้องทางฟิลิปปินส์ครับหากเกิดการโจมตีของทางจีนในแถบนี้ฮะกล่าวคือไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวอเมริกาเนี่ยคุ้มครองคุณนะครับเหมือนกับที่คุ้มครองทางไต้หวันนั่นแหละครับไม่พอนะครับคุณมาโกสเนี่ยนะครับผู้นำของทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็ได้ทำการไปเยือนนะในกองทัพสหรัฐที่ทางฮาวายอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยนะก็สัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะอยู่ฝั่งนี้เต็มตัวฮะญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยทำการจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นพันธมิตรร่วมกับทางอเมริกาแห่งเดียวกันครับซึ่งผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยครับก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าเราจะร่วมมือกับฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อเมริกานะเพื่อจะปกป้องทะเลจีนใต้ตรงนี้ครับซึ่งญี่ปุ่นช่วงหลังเนี่ยก็มีบทบาทด้านการทหารมากยิ่งขึ้นนะครับมีการเพิ่มงบประมาณการกลาโหมถึง2เท่านะฮะจาก 1% ของ GDP เป็น 2% ครับแล้วก็มีความพิพาทหึ่มห้ามกับทางเกาหลีเหนือด้วยนะครับที่มีการยิงตัวขีปนาวุธเฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาครับซึ่งก็แน่นอนว่าความตึงเครียดเรื่องของภูมิศาสตร์ที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับทางการจีนก็ทำการลดการนำเข้าของจากญี่ปุ่นเป็นการตอบโต้ด้วยนะทำให้ยอดส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยก็หดตัวลดลงไปนะครับนั่นเห็นว่าพอมันมีความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ยการค้าขายมันก็ติดชะงักชะงันนะครับยิ่งเป็นประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกเดียวกันเนี่ยที่อย่างที่เคยพึ่งพากันก็จะขัดแย้งกันซะมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่จีนเคยมีความสัมพันธ์อันดีด้านการค้าขายด้านการลงทุนในทางฟิลิปปินส์นี่นะครับวันนี้ดูเหมือนจะได้นายทุนใหม่นะครับนั่นก็คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียครับเสนอให้ทุนโครงการรถไฟเนี่ยที่จีนที่เทจีนไปนะครับราวๆ 5,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยกับทางฟิลิปปินส์อีกครั้งใหม่ครับกล่าวคือว่าได้ครบเลยนะครับนายทุนเก่าออกหรือพูดง่ายๆว่าเขี่ยนายทุนเก่าเนี่ยนะครับแล้วก็หานายทุนใหม่อีกฝั่งหนึ่งอีกก๊งหนึ่งเนี่ยได้ทันท่วงทีเลยนะครับทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีก็เป็นพันธมิตรสำคัญอยู่แล้วไม่พอนะครับในฝั่งของการค้าขายการส่งออกเนี่ยนะฮะก็มีการส่งอะโวคาโดนะไปยังเกาหลีใต้อีกครั้งด้วยนะครับก็เรียกว่าได้พันธมิตรได้แก๊งใหม่นะครับแม้กระทั่งทางประธานสภาของไต้หวันเนี่ยได้มีการยกย่องนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์เนี่ยมีการจับมือกันสร้างวงเสี้ยวแห่งการป้องกันเพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของจีนในแถบนี้ครับก็ชัดเจนนะครับในสายตาของแก๊งพันธมิตรตรงนี้เนี่ยก็มองว่าจีนเป็นภัยคุกคามสำคัญมองว่าจีนเนี่ยก้าวร้าวนะครับทำการเขี่ยจีนทิ้งก็มีความร่วมมือกันด้านทางทหารการค้าขายแต่ก็แต่เห็นภาพว่าความขัดแย้งในภูมิภาคนี้มันค่อนข้างตึงเครียดกันมากขึ้นนะครับแล้วค่อนข้างใกล้บ้านเรามากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะไม่เกิดสงครามหรือว่าปึ้งปั้งกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในหลายๆส่วนของโลกใบนี้เนี่ยเช่นทางอิสราเอลกับทางฮามาสเนี่ยนะครับหรือทางรัสเซียยูเครนเนี่ยมันก็ค่อยๆปะทุปะทั่งกันและถามต่อไปว่าและหนึ่งในตำแหน่งที่แบบค่อนข้างคุกรุ่นเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องมีทะเลจีนใต้อย่างแน่นอนครับยังไงก็ระมัดระวังกันให้ดีนะครับถ้าเมื่อกี้เห็นว่าอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่ฟังข้อมูลเชิงลึกนะฮะผมมี premium content นะเป็นห้องเรียนวงในกดอจอยกดสมัครกันได้ข้างล่างนี้ตรงนี้เลยนะครับนักลงทุนเนี่ยห้ามพลาดนะสุดท้ายทีนี้ก่อนก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้า อีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.